รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้ สวัสดีค่ะไหว้พระค่ะไหว้พระนะคะอ่ะขอต้อนรับนะคะทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่รายการ
สวัสดีครั บ สวัสดีครับ
KPN Live สดแสบซีดติดขอบจอเฮ้ย
ซี ครับจ้า
สุดยอดมากๆเฮ้ย
เป๊ะมากครับถ้าเราเพิ่งคิดสดๆเมื่อกี้เลย <laughs> โอเคไหมฮะ
จะบอกว่าเจอกันอีกแล้วเชิญนั่งดีกว่าน้อง
ใช่แล้ว
น้องเพชร เค พี เอ็นของเราเราได้เจอผ่านโซบอลเน็ตเวิร์กโชว์กันไปมาลองสนาม
ครับผม
วันนี้สนามจริงแล้วน้อง
อ่าฮะ ถามจริงเริ่มขึ้นแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างนี่เลย วันนี้เราสองคนนะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรละกันนะคะ
ครับผม
ที่แบบว่าจะแบบเราจะมาเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวของนักร้องเสียงดีลีลาเด็ดกันกับ
ใช่แล้ว
KPN Award ครั้งที่
ยี่สิบสาม The Battle Series นะครับผม
ถูกต้องเลยนะคะ ขอบอกเลยว่าวันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มแบบนี้รับรองเป็นครึ่งชั่วโมงที่มีความหมายถึงมันจะเป็นครึ่งชั่วโมงที่สั้นๆแต่พี่พูดเลยว่าระหว่างพี่กับน้องเพชรมันมีความหมายมาก
ครับ เดี๋ยวนะฮะมันหมายถึงรายการหรือหมายถึงเราครับผม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมายถึงรายการใช่ใช่
หมายถึงรายการนะโอเคแล้วไปครับ
อันนั้นนอกเรื่องกันเนาะ
เกือบคิดหนักแล้วเนี่ย
อ่ะวันนี้ KPN Award ของเราพูดเลยว่าศิลปเออเขาเรียกว่าอะไรพิธีกรที่จะมาคู่กับพี่เนี่ยจะมีใครบ้างฝั่ง
<laughs> ครับ ครับ
เค พี เอ็น ของน้อง
ฝั่ง KPN ของเพชรนะครับก็จะมีเพชรนะครับผมเป็นตัวแทนนะครับของทีมสีน้ำเงินแล้วก็จะมีคนหนึงเป็นตัวแทนของทีมสีน้ำเงินเหมือนกันก็คือเพิท
อืม อ่ะ
KPN นั่นเอง
เพิร์ดกับเพชร
เพิร์ดกับเพชรใช่แล้ว
Double P
Double P
โอเค งั้นฝั่งพิธีกรสาวบ้าง
มีใครบ้างครับ
ก็จะมีเอ่มแจม
แจมโอเค
หน่อยแน่แช่แบบเน้นชิงฉับค่ะวีออสอ่าฮะแล้วก็รวมไปถึงเอ่มของเรานะคะหมวยสิวหมิวสวย
<laughs> ไม่ทีมมิวสวย
ใช่จริงๆค่ะขอบพระคุณขอโทษจริงๆนะคะ
โอเค
โอเค อ่ะ
<laughs> ผ่านไปผ่านไป
ผ่านไปผ่านไป
โอเค
อ่ะซึ่งจะบอกว่าระยะเวลาสองเดือนเต็มของเราแบบนี้
ครับใช่แล้ว
มั่นใจเลยว่าเขาเรียกว่าเราจะเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวจริงๆ
ใช่ตั้งแต่เริ่มประกวดจนถึงได้ว่าใครจะเป็นแชมป์ของเราเลย
อืม
เค พี เอ็น ปีนี้ก็คือจะติดตามตลอดทุกการเคลื่อนไหวครับผม
อ่ะแต่ก่อนอื่นพี่ถามน้องก่อนเลยพี่อยากรู้ว่าครั้งที่สิบสามเนี่ย
อ่าฮะ
The Battle Series มันคืออะไรคะ
The Battle Series นะครับก็คือจะแบ่งระหว่างทีมสีแดงและทีมสีน้ำเงินทีมสีแดงนะครับก็จะเป็นตัวแทนของการร้องแบบว่าอลังการพ่นไฟแบบว่าร้องแบบ
เออ เฮ้ย
โอเปร่าวู้อะไรอย่างงี้นะแบบ
คือเน้นเสียงว่าอย่างนั้นอ่า
เสียงเสียงอย่างเดียว คือคุณอาจจะรูปลักษณ์ไม่ดีหน้าตาไม่ดีเต้นไม่เป็นเลยแต่คุณมีพลังเสียงที่สุดยอดมากๆก็คือคุณก็สามารถที่จะมาอยู่ทีมสีแดง
อือฮึ อ๋อ
อ่าฮะ
เข้าใจเข้าใจก็ฝั่งฝั่งเอ่อพิธีกรสาวนั่นแหละที่จะแบบรับหน้าที่เป็น
ใช่แล้ว อ่าฝั่งเป็นทีมสีแดงใช่ไหมแปลว่าเสียงดี
มาก
โอเค
มากจริงๆอ่ะและอีกคำถามหนึ่งอยากรู้ว่าคิดว่าอย่างพี่เนี่ยจะสามารถ
โอเค ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทีมสีน้ำเงินก่อนเมื่อกี้ยังไม่ได้พูด
อ๋อได้ได้ได้ลืมลืมอ่ะน้ำเงิน
เมื่อกี้สีแดงนะครับเป็นของหน้าตาเอ้ยไม่ใช่เสียงร้อง
เออเออ เออแดงเสียงร้องเออ
ต่อไปเป็นทีมสีน้ำเงินโอเคสีน้ำเงินคือทีมหน้าตาดีก็อย่างที่เป็นเพชรอย่างเงี้ยทีมสีน้ำเงินก็คือหน้าตาดี
ค่ะ โอ้ยกล้าพูดเนาะเออ
บุคลิกดีมีเสน่ห์แบบว่าอ่ะฮะ
ค่ะ
performance ดีบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับมีความน่าสนใจมีแรงดึงดูดบนเวทีอะไรเงี้ย
คุณนั้นแค่ลีลาแค่เนี้ยเนี่ยนะจะดีเหรอ
ก็คือก็คือร้องเพลงด้วยคือเราเราก็เป็นนักร้องใช่ไหมนักร้อง เค พีเอ็น
อ่ะฮะ
ก็คือต้องร้องดีอยู่แล้วแต่ว่าจะบวกไปที่ว่าจะมีการเต้นมีการ
อ่า มีการแบบเคลื่อนเคลื่อนขยับ
ทำหน้าหล่อมีการขยับมีการอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออสวยๆหล่อๆทั้งนั้นของทีมสีน้ำเงินอะไรเงี้ย
นิดนึง เออเออแล้วแล้วอย่างพี่เนี่ย
ชัดเจนไหม
พี่คิดว่าพี่จะอยู่แดงหรือน้ำเงินถ้าไม่ถ้าไม่ได้แบบบังคับว่าเจ๊จะต้องคุมแดงคิดว่าเจ๊แบบสีไหนแดงน้ำเงิน
ครับ อย่างเจ้เหรอเจ้อยู่สีดำแล้วกัน ใช่
ไม่ต้องเพชร
เราเล่นเราเล่น
เรา cancel รายการทันปะ เออ
ไอพี่หมิวให้อยู่ให้อยู่สีน้ำเงินแล้วกันเพราะจริงๆแล้วพี่หมิวก็เป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์แบบว่าสวย
เดี๋ยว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 ฟังเสียงพี่ก่อน
ใช่ไหม เอาสีแดงพี่อยากจะอยู่สีแดงใช่ไหม
ฟังเสียงพี่แล้วค่อยตัดสิน
ได้ได้ได้ขอสักเพลงแล้วกัน
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ชีวิตดูเปลี่ยนไป
พอพอเถอะฮะพอเถอะ
เออเป็นไง
อยู่อยู่สีน้ำเงินน่ะดีแล้วฮะ
เอาสีไหน เอาเหรอเฮ้ยไม่ไม่ไม่
คือคือคือถ้าโยกคอพอไหวอยู่เอาโอเคมาอยู่สีน้ำเงินดีกว่าเสียงเสียงร้องนี่
อ่ะอ่ะ ไม่โอเคเหรอ
ไม่โอเคไม่โอเค
เออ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 แต่ยังไงเจ๊คุมสีแดงอยู่ตอนนี้อ่ะคุมอยู่
โอเค โอเคได้ครับงั้นให้โอกาสนั้นสิทธิ์นั้นเลย
อ่ะโอเค อ่ะ
ตามนั้น
มามา อ่ะว่ามาสิคะ
หมายถึง
ตาน้องถามค่ะ
อ๋อตอนน้องถามโอเคเดี๋ยว มันเป็นรายการใหม่แล้วผมก็ใหม่มากขอดูสคริปต์นิดนึง
เออ เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ให้พี่ให้
โอเค
ค่ะ
คือเพชรอยากจะบอกว่าจริงๆเวที
เออ
เค พี เอ็น Award เนี่ยเป็นการประกวดที่ยาวนานมากๆมีมาถึงครั้งนี้เป็นครั้งที่
อือฮึ
ยี่สิบสาม แล้วเวที
ใช่ใช่
เค พีเอ็น ก็คือจะผลิตศิลปินมามากมาย
โอ้ยคุณภาพล้วนๆน้อง
ที่มีชื่อเสียงทั้งนั้นมากมายแล้ววันนี้เราก็ได้เหมือนกับว่าประมวลผลภาพบางส่วนที่จากศิลปินที่มาจาก
เออเออเออ
เค พี เอ็น Award นะครับว่ามีใครบ้างอะไรเงี้ย
เออคือพี่อยากรู้ว่าแบบพี่อาจจะแบบว่าไม่ใช่ตัวจริงแต่น้องอะตัวจริงไงพี่อยากรู้ว่าเวที
อ่าฮะครับ
เค พี เอ็น เนี่ยมีศิลปินแนวหน้าคนไหนของไทยของเราเนี่ยได้ผ่านเวทีนี้มาบ้าง
ได้ โอเค
มีอะไรพี่ดูบ้างไหม
มีครับวันนี้จัดมาให้ดูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปชมภาพพร้อมๆกันเลยครับ
โอเค โอเคค่ะ มา
ขอคลิปมา
ทุกวันนี้จริงๆแล้วก็มีการประกวดร้องเพลงมากมาย แต่ว่า เค พี เอ็น เนี่ยในความรู้สึกของแหวนแค่ได้ยินชื่อแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นการประกวดร้องเพลงที่ขลังที่สุดของเมืองไทย
ก็เป็นเวทีแห่งคุณภาพ แล้วก็ทุกคนที่ได้คัดเลือกมาเนี่ยต้องถือว่าเป็นสุดยอดจริง ๆ แล้วก็เป็นเวทีเดียวนะครับที่ได้รับรางวัลพระราชทานจากในหลวงครับผม
แล้วก็เป็นเวทีที่สร้างนักร้องจริงๆนะครับไม่ใช่นักร้องแบบประเภทที่ว่าสองปีสามปีแล้วหายไปอย่างเช่นรุ่นแรกๆนะฮะเราก็ยังเห็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นพี่อุ้ยราวิวันนะครับพี่ตู่นันทิดาหรือแม้กระทั่งคุณเบิร์ดธงชัย
เบิร์ดเกิดจากเวทีนี้ครับ และเวทีนี้ทำให้เบิร์ดเป็นเบิร์ดได้จนถึงทุกวันนี้
เฮ้ย โอ้ my god เจเน็ตเขียว
เป็นไงบ้าง เจเน็ตเขียวเจนนิเฟอร์คิมที่พัทยังทางนั้นครับ
เฮ้ย พี่อุ้ยรวิวาน
ถูกต้องมีพี่เบิร์ดธงชัยด้วย
คือ เฮ้ย คือจะบอกว่าเวทีนี้พูดเลยว่า เค บี เอ็น Award เป็นเวทีที่กิตติมศักดิ์จริงๆ
ใช่ครับกิติมศักดิ์มากๆไม่ธรรมดา
เฮ้ยจริง ๆ คือไม่ธรรมดาไม่ใช่แค่เน้นเสียงอย่างเดียว ไม่ใช่หน้าต่างเดียว คือมันต้องเป็นขององค์รวมอะพี่ว่า
ใช่ครับถูกต้องครับคือศิลปินทุกคนคือแบบว่าแถวแนวหน้าของประเทศไทยทั้งนั้นที่เมื่อกี้
เออ ผ่านเวทีนี้มาหมดแล้ว
ผ่านมาใช่แล้วถูกต้องฮะ
เฮ้ยสุดยอดมากจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ห้ามพลาดเลยนะ ที่เราเขาเรียกจะประมวลภาพนะ เขาเรียกว่าเอานักร้องเสียงดีลีลาเด็ดของ เค พี เอ็น เนี่ยเอามาให้เราได้ดูกันอย่างแน่นอน
ครับผมใช่แล้ว
แต่จะบอกว่าช่วงหน้าเนี่ย คือน้องก็บอกว่าน้องเป็นตัวแทนของสีน้ำเงิน
ใช่เพชรเป็นสีน้ำเงิน
แล้วน้องมีเขาเรียกว่าใครที่ได้ชิงแชมป์ได้รับถ้วยเนี่ยเขาเรียกว่า
อ่าฮะ
เค บี เอ็น สีน้ำเงินฝั่งสีน้ำเงินมาบ้าง
แน่นอน
เอามาโชว์ของบ้างหรือเปล่า
วันนี้วันนี้เพชรต้องเอาตัว top top ที่สุดเลยเพราะว่าเขาเป็นแชมป์ เค พี เอ็น ครั้งที่ ยี่สิบสอง แบบสดๆร้อนๆก็คือแชมป์คนล่าสุดของเรานักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยนะครับได้มาอยู่กับเราแล้วแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพบกับเขาแน่นอนแล้วของทีมสีแดงนะครับ
โอ้โอ้ยเจเจเรียกว่าประคบประหงมมาอย่างดีจริงๆ
สู้ได้หรือเปล่าสู้ได้หรือเปล่าเออสู้ได้หรือเปล่า
เจเจเลี้ยงด้วยอาหารมังสวิรัตินะ วันนี้น้องเขาพร้อมแล้วจริง ๆ ของเราฝั่งสีแดงก็ไม่แพ้สีน้ำเงินเลย
จริงเหรอฮะโอเค
อ่ะเพราะฉะนั้นช่วงหน้าได้รู้กันแล้วสีไหนจะมาก่อนกัน กับรายการ
โอเค
เค บี เอ็น Live สด แสบ
ตี
ซีด
ด
ติดขอบจอค่ะ โอเค เจอกันช่วงหน้าค่ะ
ใช่ครับ